พี่ตัวพี่เพิ่มตื้มอีกเนาะ
เออบัดนี้ตัวนี้ได้ตื้มอีกเขาก็โยได้หลาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับพืชชนิดหนึ่งค่ะ อันนี้ก็คือข่าแดงเกษตรค่ะเพื่อนๆ ก็มีพี่ชายแนะนำมาว่าพื้นที่บริเวณสวนเราอ่ะเหมาะกับการน่าจะปลูกข่าแดงเกษตรค่ะ วันนี้พวกเราก็เลยจะมาปลูกข่าแดงเกษตรค่ะ อันนี้เราสั่งพันธุ์มานะคะ สั่งมาจากออนไลน์เนาะค่ะ หัวใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นของเราที่ปลูกไว้จะเป็นข่าน้ำค่ะ ไม่ใช่ข่าแดงเนาะ จะเป็นหัวเล็กๆเนาะ หอมๆ แต่ตัวนี้จะเป็นหัวใหญ่มากๆเลย พี่ชัยแนะนำว่าให้ปลูกแซมๆกับต้นยางเล็กที่เราที่เราปลูกไว้ เพราะว่าเขาจะเอื้อกัน ตัวนี้ก็คือสามารถปลูกขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆได้ พี่เขาบอกงี้เนาะ แล้วก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆก็ต้องมาลองปลูกดู แต่ว่าตอนนี้เราก็สั่งมาไม่เยอะหรอกค่ะ สั่งมาเป็นชุดเล็กก่อน ลองปลูกดูเนาะ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ วันนี้เรามาปลูกข่าแดงด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ ใหญ่ๆเลย
ผมดินแล้ว
อันนี้คือแฟนเราปรุงดินเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่ใส่รองพื้นก็จะมีแค่ปุ๋ยคอกเนาะ ปุ๋ยมูลวัวแค่นั้น บริเวณตรงนี้ก็คือตรงกลางของร่องยางพาราเล็กที่เราปลูกไว้นะคะเพื่อนๆ เมื่อวานมาตัดหญ้าแล้วก็มาเตรียมแปลงไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือปลูกได้อย่างเดียวเลย ทีนี้เดี๋ยวมารอดูการเจริญเติบโตต่อไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้ให้เขาปลูกซอยอยู่บ่อ่า แฟนเรามาให้ปลูกช่วยเนาะ เดี๋ยวเราถ่ายเพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ
ปลูกนี่เลยก็คืน ขา
<laughs> พวกนี้ด้วยก็คือ แต่เราบอกว่าปลูกยังไงก็ขึ้น <laughs> แมนมาเนาะ มาล้อเมืองเด้อค่ะเพื่อนๆ
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
<laughs> หัวใหญ่มากๆเลย
เอ้ยสิเลยผมหันอยู่
เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะไปเอาฟางมาใส่ใช่ไหมเนี่ย
ดินมันงามอยู่แล้วดินฮะ
อืม
มันก็เลยว่าเอออย่างน้อยมันก็มันจะดู มันขี้แก่น
พอเสร็จจากปลูกค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บฟืนด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เก็บฟืนยางพาราค่ะ วันนี้จะเข้าไปในหมู่บ้านเนาะ เราจะเอาไม้ฟืนยางพาราไปให้แม่ย่าค่ะ อืม ในหมู่บ้านของเราก็ยังใช้ฟืนกันเป็นหลักค่ะ ส่วนมากชาวบ้านเขาก็จะใช้ฟืนกันเนาะ แล้วก็ช่วงหน้าแล้งเนี่ย ช่วงประมาณนี้แหละ เป็น ฝนหยุดนี่แหละ หยุดตกนี่แหละ ก็จะมี เอ่อ ชาวบ้านออกมาหาฟืนกันเยอะค่ะ เพื่อที่จะกักตุนไว้ใช้นะคะ เป็นปีต่อปีนะคะ
เท่าไหร่ ฮะลงปุ๊บอะปุ๊บอะ
<laughs> นี่แฟนเราก็จะเก็บเองเนาะ บอกว่า เราบอกว่าถ่ายเพื่อนๆดูก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราจะถ่ายเพื่อนๆดู
ฮะตรง
บางทีเพื่อนเราเข้ามาชมอาจจะเป็น เอ่อ ฟังอีสานไม่รู้เรื่องเราก็เลยพูดกลางบ้างอีสานบ้างอาจจะปนกันไปต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ
ลงปุ๊บอะปุ๊บอะ
อืม
มันพัด ไหวไหวแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะมากๆเลยเมื่อคืนฝนตกด้วย ลมพัดแรงค่ะเพื่อนๆ กระจายเลยทีนี้
วันนี้อะไรเขาก็เบา
อืม มื้อนี้จะเอาจักมัดบ้าวเนาะ
ประมาณสี่ห้ามัดอยู่เลย
สี่ห้ามัดเนาะเพื่อนๆ
เก็บไว้ครับมา
นี่ก็เก็บไปเรื่อยๆจนเสร็จนั่นแหละค่ะถึงจะได้ครบมัดเนาะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นกองขวดน้ำกรดค่ะเพื่อนๆที่เราใช้หยอดน้ำยางพารานะคะ จะบอกว่าขวดน้ำกรดนี้แม่ย่าบอกว่าขายนี่ได้ราคาดีนะคะ แต่เราต้องรีบเก็บเข้าไปเพื่อที่จะไม่ให้เขาโดนฝนโดนแดดเยอะ ถ้ากรอบแล้วคนรับซื้อบอกว่ามันจะไม่เป็นราคาอาจจะไม่รับซื้อก็ได้ค่ะ วันนี้เราก็จะเก็บเข้าไปไว้ในที่บ้านเหมือนกัน เพราะว่าจะมีคนรับซื้อเข้ามาที่บ้านนะคะ จะเก็บไปไว้ให้แม่ย่าด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเก็บเดี๋ยวระหว่างที่แฟนเราเก็บฟืนนะคะ ตอนนี้เราก็เก็บฟืนเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะขนไปไว้ที่บ้านนะคะเพื่อนๆ ขนฟืนไม้ยางพาราเนาะ แต่ก่อนที่จะไปที่บ้านเดี๋ยวพวกเราจะไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ เพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวของเรา อันนี้เป็นวุ้นเส้นน้ำวัวนะคะ ของของแฟนเราเป็นวุ้นเส้นน้ำวัว ส่วนของเราก็จะเป็น
ใหญ่หมู
เส้นใหญ่หมูค่ะเพื่อน บอกว่า โอ้ แบบ น่ากินมากๆเลยนะ แล้วก็ผักไม่อั้นด้วยเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ
อันดับแรกตรงนี้เลย
กะปิ <laughs> ตอนนี้ต้องกินกะปิก่อน
อันดับแรก
ตอนนั้นเขาเคยเขาถอดแล้วอยู่ <laughs> เขาถอดอีกแล้ว
อืม
อืม ตอนนี้พวกเขาก็มาถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆอืม นี้เราก็จะเอามาเก็บไว้กองฟืนแม่ย่าเด้อนี่
ไม่แต่
อ่า นี่คือกองฟืนแม่ย่ามันจะเอาไว้นี่นะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเบิ่งกองฟืนแม่ย่าเนาะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <laughs> น้องวัวเขาดู อันนี้แม่ย่าเวลาเพิ่นเก็บฟืนมาค่ะเพื่อนๆ เพิ่นก็จะเอามาไว้นี่เนาะ อืม ตรงนี้ก็คือเป็นที่เก็บฟืนของแม่ย่าเราเด้อเพื่อนๆ อันนี้ประมาณ
มีกอง
ตั้งแต่หน้าแล้งปีที่แล้ว เพิ่งจะใช้ได้ได้แค่นี้ เดี๋ยวเพิ่นจะไปหามาอีกนะคะ การเท่าเพิ่นกะ จะเอาฟืนลงไว้ก่อนเนาะ อืม
ไม่แต่กองฟืนไม่แต่
อืม
แม่
อืม
เนี่ย นี่แหละ กูมีก็เอาแม่ กูมีก็เอาแม่
อืม มีอยู่ว่ะจ้ามาเอาไว้จ้าจังมัดเออ
เอาบ่มีก็มาเอามาฟันเอาหัวมันยากเสีย
เดี๋ยวจะให้อุ้ยข้างบ้านด้วย
เนี่ย
อันนี้ของอุ้ยข้างบ้านก็มีเด้อเนี่ย
มาฟันเอาลวด
ไอเพื่อนเอาไว้ข้างๆกันนะคะเพื่อนๆ เป็นที่เก็บฟืน <laughs> อันนี้ขวดเราก็จะเก็บไว้ให้แม่ย่าขายเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็จะลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ
ฟันเอามาฟันเอา
อ่า ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ
อ้อยใครก็มาเอา
สวัสดีค่ะ